สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดคลิปกล้าเบี้ยพริกนะคะ วันนี้เราจะมาทำการกล้าเบี้ยพริกกันนะคะ เราจะกล้า 2,000 นี้นะคะ เบี้ยพริกนะคะ เราจะทำการกล้าเบี้ยพริกนะคะ เราก็จะใช้ดินอย่างดีนะคะ ดินคัสแมนค่ะ ใช้ดินอย่างดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดนะคะ ถาดที่เฮานำมากล้านะจ๊ะ 104 หลุม 104 หลุม 105 หลุมค่ะ อันนี้ 105 หลุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินนะคะ ดินที่เฮาจะใส่กล้าเบี้ยพริกเฮานะจ๊ะเนาะ นี่เนาะ เฮาก็เอาลงกะละมังเลยนะจ๊ะ ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปให้มันเต็มหลุมนะคะ หลังจากที่เราออกจากสวนพริกมา รอพริกเราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือแค่ไร่หนึ่งนะคะ แล้วก็เฮาก็จะมาทำการกล้าเบี้ยพริกไว้สำหรับปลูกหน้าแล้งกันนะจ๊ะ อันนี้กล้าขายนะคะ ถาดละ 100 นี่นะคะ เอาไปใส่ให้เต็มเลยเนาะ ใส่ให้เต็ม ดินเฮาก็ใส่อย่างดีนะจ๊ะ เป็นดินนำเข้าอย่างดีนะจ๊ะ ว่าเวลาเอาไปลงหลุมนี่ เขาจะได้ติดได้ใหญ่ไวนะจ๊ะ บ่ต้องไปหลกออกจากไอ้นี่ยากนะจ๊ะ ยกออกจากถาดเลยเนาะ นะ กล้าเอง ปลูกเอง เก็บเอง ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ FC นี่นะคะ เราก็จะใส่ถาดรุ่นนี้นะ รุ่น 105 หลุม 105 หลุม จะพอดีพอดีนะคะ อันนี้เรากล้าไว้ขายนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งเราไม่ปลูกนะคะ เราจะปลูกแต่พริกฝนนะคะ เราทำแบบนี้ทุกปีนะคะ เราได้ขายทุกปีนะคะ เราจะกล้า เขาจะกล้าหลุมละเม็ดนะจ๊ะ เวลาขาย เวลาเขาใหญ่ก็ขายถาดละ 80 บาทนะจ๊ะ ขายถาดละ 80 เนาะ อ่ะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ พอใส่ดินแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่เมล็ดกันนะคะ นะคะ เฮาก็สิมาไปที่เจาะฮูให้เขาก่อนนะจ๊ะเนาะ เจาะฮูสำหรับเอาเมล็ดลงไปกันนะจ๊ะ นี่นะ ก็เฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วเราก็จะเอา แล้วก็จะเมล็ดมาหยอดนะคะ นี่นะคะ หยอดลงไปนะคะ หยอดเมล็ดลงไปนะคะ เราจะกล้าแค่หลุมละต้นนะจ๊ะ เราจะกล้าแค่หลุมละต้นนะคะ เพราะว่าเราขายถาดละ 80 ถ้าใส่สองมันจะไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าดินแพงอะไรก็แพงนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ขายแพงนะคะ เราก็ขายถาดละ 80 บาทจ้า สำหรับลงหน้าแล้งนะคะ ก็สำหรับปลูกหน้าแล้งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะกลบนะคะ นะคะ พอเราเอาใส่แล้วเราก็ทำการกลบปิดนะคะ นี่นะคะ เห็นบ่จ๊ะ เห็นในเขาบ่เนาะ นี่นะ จ้ะ นี่นะคะ เฮาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ นี่นะคะ วิธีการกล้าเมล็ดพันธุ์ จ้ะ ข้าก็จะทำไปกองใหญ่เลยนะคะ วันนี้ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็มาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะ ว่ากล้าพริกนี่ทำยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ